เหรอ
ว่า
มึงอยู่ไหน
ขายหมดแล้วไปกำลังไปเก็บใหม่
โอ้ทำงานอยู่ใช่ไหม นึกว่าไม่ทำ
ขายหมดแล้วกำลังไปเก็บใหม่
อืมโอเค นึกว่าโดดธุรกิจ
ไม่โดดอะแม่งมีคนเดินมาขายให้กูอีกแล้ว
อืม อืม
แม่งเดินมาแล้วแม่งก็ถามว่าเอ้าไอ้เหี้ยทำไมขายไม่ออกวะ
โอเคเดี๋ยวกูเข้างานกัน มี
นานแล้ววะ
เฮ้ยงานดำแล้วไงธุรกิจลับ
อ๋อ แม่ง NPC ตบไอ้เหี้ย
อันนี้รถวัน ไป
เออ
ไว้เจอกันเข้างานกัน
เออ เออ
เราต้องเป็นรายใหญ่ให้ได้
นะเออ
โอเค ขนมาเยอะๆจะได้หนักๆ
มันได้แค่ 25โอ้โห รถก็ไม่ใช่ราคาแพง
<laughs> เฮ้ยเราต้องเอา เดี๋ยวต้องซื้อรถนะ มาเข้างานนะ ใส่ชุดหน่อยเว้ยเอาใส่แว่นกัน ไปเข้างาน โอ้ย ทำงานนี่ไง มันงั้นไม่รวยแน่ มันงั้นไม่รวยแน่ งานขาวคงไม่พอ รอบเมืองได้น้อยมาก โอ้ยสุการลงทุนมันมีความเสี่ยง สเต็ปเดิม สเต็ปเดิม ไม่เกมก็ไม่เลิกละสเต็ปนี้บอกไว้เลย ไปลืมดับเครื่อง ตำรวจได้ยินเสียงรถไม่ได้ ล็อกก่อน ตอนนี้ตำรวจกี่นาย8นายครับผมขายสบาย8นายสบายสบาย <laughs> ขาย8นายสบายสบาย
What you doing here, puto? You Tengo hambre. I can go for some chilaquiles.
เฮ้ยพวกนี้ไม่ค่อยเนียน
Whatever.
โหเห็นไหมเป็นล้น สวยงามซื้อง่ายๆอย่างนี้เลยสิ นี่มันได้อย่างงี้สิวะ ทำงานธุรกิจกำลังไปดิสวย <laughs> ธุรกิจมันไปได้เรื่อยๆจริงๆกับพ่อค้าเนี่ย <laughs> นี่เอาเตอเอาเตอเอาเตอต้องเอาให้หมด ต้องเอาให้หมดเอาให้หมด อุ้ยได้5 6 7เลยเว้ยได้เงินแดงโคตรเยอะเลย ได้เงินแดงโคตรเยอะเลยออกมาอีกหนึ่งโอ้20 อัน ขายให้หมดเลย ขายจนกว่าจะเกมแล้วกัน เฮ้ยขายได้เหรอวะ ABC ลั่นอย่างนี้มันธุรกิจเรา
Charlie, sitting in LS traffic for an hour sucks.
เอาอีกไหมล้นอ๋อ
Yeah.
สวยดีมากล้น
Hey, the retard over there! Get lost, puto! You mother...
ตายกูทำไมวะ
Where you gonna go? That's it. Nowhere to escape now. A lo bravo! Get the fuck out of here, bitch! This is our hood. Give up! Yo, give me cover!
ลบกันลบกัน เฮียต่อยกูแว่นหลุดเลยสัส ว้าวเงียบละ เฮีย ต่อยกูทำไมวะไอ้สัส ไปไป ขายออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆ
This barrio, you are not allowed here, homie.
นายนาย
นายนาย
นาย
นาย
แก๊งนายมีกี่คนอะ
โดนตำรวจบ้างเหรอ
ไม่โดนตำรวจเลยหรือ
โดนดิ
เอา
โดนเหรอเมื่อกี้โทษเมื่อกี้ไม่รู้ว่าเป็นคน
โดนบ้างแหละ
บุกไปต่อยเขาเลย ใช่เหรอไม่ต่อยเขาเหรอ
เออเต็มหน้าเลยกูว่าอยู่แต่ไปขายไม่ออกวะ
ไปไปเจอกัน
เองมีกี่คนเนี่ย ข้าจะได้แบบใส่เสื้อไงมั่งอะ
ลองแต่งหาดูจำไม่ได้อะ
โอเคโอเคมีกี่คนอะสามเหรอสามหรือสี่
อะไรผมเหรอ
ใช่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
มันแล้วแต่อยู่ที่ตำรวจด้วยถ้าโดนรวบ ก็เสียวเหมือนกันอะไปไป
แล้วเคยโดนไหมไปแล้วเจอกัน
ไม่เคย
เจอกัน
ทำจนจะรวยแล้วนี่ <laughs> ได้กูเฉยเลย ว่าเป็น NPC วัดดวงนี้วัดดวงนี้วัดดวงนี้
You know what, Holmes? I should quit the gang. Go work at Bishop's Chicken.
That's for sure. Fuck you.
ใจหน่อยเว้ย มันก็ไม่เอาอยู่ดีนะ เอ้ยตำรวจ ไปไหนหมดไปเนี่ย เดี๋ยวชิบหายเลยเสร็จ
This ain't your barrio, eh? Get out of here! I am the toughest chapin in San Andreas. Simon. Yahoo! What the fuck?
ต่อต่อต่อ เอาจนหมดอะกู เอาจนหมดอะ
You come here for me to kill you, ese?
I command the Chapines. Me, that's who.
That's way out there.
Hello? Miss Gurevich. Oh, shit. I mean, excuse me. I totally forgot. For real? Sorry about that. I just totally forgot. Of course, I'm supposed to come in.
เนียน <coughs> เนียนๆเลย
Fuck you.
Mi vida loca, Holmes. I hate it. I want to quit it.
What a bunch of casaca.
ไอ้เหี้ยแม่งยึดรถกูไอ้สัตว์ เว้ย
I wanted to work at the Emissary Hotel.
You are talking casaca.
เกินไปไอ้สัตว์เกินไปไอ้เหี้ย เว้ยจอดรถ เงินแดงกูหาหมดเลยมึงเนี่ย
You in the wrong barrio, Holmes. You wanna die?
Ay, qué
ไอ้เหี้ยเกินไปเกินไป ไอ้แก๊งช็อปเปอร์เดี๋ยวได้มีกูเนี่ย
They want to... I run the Guatemaltecos. Me, that's who.
Hey, Holmes. Whatever.
เกินไปไอ้เหี้ย
อยู่ครับ
ว่า
สายผมรายงานมาครับโอ้ย ใจเย็น
เหี้ยโดนจับไอ้สัส เฮ้ยโดนจับ
จะออกไงวะเนี่ย คุณเนียนใช่ไหมครับเนี่ยฮะถามหน่อย
อะไรนะ
คุณเนียนใช่ไหม
ไม่ได้เนียนก็ขายปกติอะ มาแต่อันนี้ก็ได้เดี๋ยวผมให้จับเออเอาได้ละ ผมก็ขายปกติผมไม่มีรถไง
คุณนี่สุดยอดเลยนะความนี้
ผมไม่มีรถไงให้ผมทำไง
ยอดผมเห็นรถคุณแล้ว
ไม่ผมไม่มีรถให้เขาไล่ไง
อ๋อ อ๋อ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมลดให้ไม่ต้องห่วง
เหี้ยกูโดนหนักเลย
อ๋อหออื้อเลยนะครับ โคเคน16อันนะครับเงินแดง4,900นะครับ ได้เดี๋ยวนะครับ
ได้ไอ้สัส
ขออนุญาตค้นตัวก่อนนะครับ
ครับ หนักเลยกู พ่อค้ารายใหญ่
โอเคครับทั้งหมดโคเคน20อันนะครับ
ครับ
ผมขอ ใส่บิลก่อนแล้วกัน
อ้าวแล้วคุณไม่เปิดบอมา
โอ้ดูคุณดูครับ
ฮะ
นี่คุณดูครับรถผมหมอยังติดอยู่เลยนะครับผมถ้าผมขึ้นรถนี่ก็ลั่นแล้วฮะ
ไม่ผมไม่รู้ว่าคุณมาแล้วคุณเข้ามาในนี้ได้ไง
เขาไม่ได้ยินจริงเหรอ
คุณรู้ได้ไง
เขามีคนแจ้งเบาะแสมาครับ
อ้าวแล้วคุณไม่เปิดบอมา
ผมเปิดมา เอาคุณไม่ได้
ไม่อะถ้าผมได้ยินผมก็หนีแล้ว
คือมีคนแจ้งมาครับ
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอใช้บิงก่อน
ผมโดนอะไรบ้างเนี่ยข้อหาโดนเท่าไหร่บ้างเนี่ย หนักเลยกูไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เย็ดแม่กูมาโตไว้ละมึง เว้ย เอ้ยแต่คนที่เป็นสายเขาก็ขายนะคุณ ผมจำเขาได้ที่เขามาบอกคุณอะ ผมจำได้นะคุณไม่จับเขา
ผมจับหมดแล้วครับแต่พอดีว่าเขา ขอแบบว่าขอแจ้งข่าวอ่ะ ขอแจ้งเบาะแส ก็คือผมก็ไม่ได้ปล่อยหรอกผมไล่จับคุณอยู่เขาก็หนีอ่ะ เพราะผมมาคนเดียวไง
ผมโดนเท่าไหร่ทั้งหมด
แล้วผมลดให้ครับ คือของมันเยอะจริงๆผมขอเจลสักแค่20 นาทีพอแล้วกันครับ
15เลยปะ
คุณ อา15ก็ได้ครับ
แล้วผมโดนปรับอะไรเนี่ย
คุณโดนปรับทั้งหมด 29,800ครับ
โอเคครับ <laughs> หมดตูนเลย บินนี่ต้องชำระถึงวันไหนครับ
ไม่ครับ
บินต้องชำระถึงวันไหนครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
โอเคครับ <laughs> โอ้มึงเอ้ยกูจนเลยสัตว์กูจะร้องไห้ไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยกูทำมาตั้งนานไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยช็อปเปอร์มึงแก๊งมึงโดนกูแน่ไอ้สัตว์
นายนาย
ว่า
นายทำไมนายโดนเยอะจังอะ
โอ้ใหญ่ดี
หรอ
อืม แป๊บนึงแป๊บนึง
นายโคเคน20เลยเหรอผมโดนอันนึงผมขนาดยังโดน10 นาทีเลยนายนายโดนกี่นาทีอะ
นานอยู่ เขาลดให้จ่ายเงินเยอะไง
อ๋อ
แป๊บนึงนะ
แล้วโดนได้ไงอะนายอะ
โดนดีมีคนแจ้งไอ้เหี้ย
มีคนแจ้งเหรอ
เออเจ้ามันแน่ออกคุกได้เนี่ย
ผมแม่งโดนบัมจนเกือบตายอ่ะ
มีคนแจ้งไอ้เหี้ยแก๊งช็อปเปอร์โดนแน่
อ๋อ
รอก่อนออกคุกก่อน
ยืนให้รถชนดีกว่า รถมาชนหน่อย
เหี้ย เหี้ยเอ้ยเพื่อนไม่รับวะ
เออใส่เบียนครับเงินสดไม่มี
เหี้ย อยากจะได้เงิน
ได้จ้า
ครับผม
อยากจะได้เงิน
อุ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเงินหาย
เรียบร้อยค่
ครับผม
หมดเลย
ะ
อ่า
ค่ะ
เพื่อนไม่รับวะ ฮัลโหล
ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ย
คุกว่ะไอสัตว์โดนหนักกับกูอะ
เอาโดนหนักคือ
หมดตูดเลย มึงไม่เห็นทวิตขึ้นเหรอ เงินแดง 4,900 โคเคน20
เมื่อกี้
ลูกกูโดนอะ
เอาแล้วมึงไม่เอาไว้ในรถอ่ะ
กูไว้ในรถไอ้เหี้ยมันมีแก๊งอันนั้นอะแก๊งช็อปเปอร์อะ แจ้งเบาะแสไอ้สัตว์แล้วแม่งให้ไปค้นรถในนั้นกูโดนเลย
อ๋อแล้วแจ้งเบาะแสได้ไงอะ
ก็มันแจ้งเบาะแสแบบ ว่าเราขายอะแม่งเอาตำรวจมารื้อรถกูเลย
อ๋อ
มารื้อรถกูแล้วก็ กูก็ เดินเข้าไปเอาของไปเก็บแม่งก็ดักรอกูเลย
เฮ้อ
เฮียเราใช้แผนนี้ไม่ได้กูโดนไป 2-3 หมื่นอะค่าปรับอะเงินกูหมดเลย
โดนปรับเท่าไหร่ละ
30,000 29,000อะ ไอ้เหี้ย
39,000
ธุรกิจนี้ แต่กูจะเอาไอ้แก๊งช็อปเปอร์เว้ย ไอ้เหี้ยไม่ได้อะ
ไอตอนแรกกูก็จะโดนแล้วไอ้แก๊งชอปเปอร์อะไรมันเป็นคนจะมาขายยากูเพราะว่ามันคิดว่ากูเป็น
ไอ้เหี้ยแม่ง
NPC
ไม่แต่มันแจ้งจับกูไง
อ๋อแสดงว่ามันคิดว่ากูเป็นมึงอะดิ
เหี้ย มันก็คิดว่าแม่มันรู้ว่ามึงวันนี้มันกับเพื่อนกูมันรู้ว่ามีสองคน
เพราะว่าตอน อ๋ออ๋อแล้วมันรู้ได้ไงว่ามีสองคน
ก็มันถามว่าทำกับใคร มันจำมึงได้มันจำได้ว่ามีสองคนมันมาเดินต่อยกู
งั้นแสดงว่าแก๊งแม่งรู้จักตำรวจแน่เลย
ใช่มันไปแจ้งตำรวจมาจับกูอะ
เพราะว่า
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าแม่งมาขายไอ้สัตว์
กูเห็น เพราะ
กูว่าออกคุกต้องมีเล่นกันนั่นแหละ ออกคุกต้อง กูรวมแก๊งได้กูอาจจะต้องฉะกับแม่งแล้วแหละไอ้เหี้ย แม่งเอาสักกูเจ็บเลย ถ้ากูขายได้นะกูแทบมีรถสปอร์ตเลยนะมึง ไอ้เหี้ย ทำมาทั้งหมดไอ้สัตว์ เว้ยไอ้เหี้ย ทำมาทั้งหมด เท่ากับศูนย์เลยกูท้อเลยว่าชีวิต กูท้อเลยว่าชีวิตไอ้เหี้ยเอ้ย เย็ดแม่เจ็ดแม่ไอ้สัตว์ ท้อกับชีวิตเลยไอ้สัตว์ ท้อกับชีวิตเลยไอ้เหี้ย นาย
นายนายโดนกี่นาทีนะ
เราโดน15เราต่อรองไง
อ๋อโดน15 นาทีเหรอ
โอ้20 ลูกกลับจริงๆไม่ต้องเล่นอ่ะ
อ๋อ เออจริงๆไม่ต้องเล่นนะแบบติดเยอะจัดอะ20 ลูกอะ
แต่ปรับแพงไง โดนปรับโคตรแพงอ่ะ 30,000 อ่ะ
อ๋อครับผม
แล้วฟาร์มกว่าจะได้นะฟาร์มรอบเมืองได้เท่าไหร่เอง
ใช่มันละถ้ามี100 โลก็รอบละหมื่นหน่อยๆครับ
โอ้ ช้าด้วย ผมขายยามา
ใช่
แป๊บเดียว 50,000 40,000 หมดเลยโดนเกม โอ้โห ท้อเลยชีวิตผมไม่อยากทำอะไรเลยตอนนี้
อืมใช่
แบบ นายอยู่แก๊งอะไรอ่ะ ชอปเปอร์ปะ
อะไรนะครับ
นายอยู่แก๊งชอปเปอร์
เปล่าครับเปล่าครับ
แก๊งชอปเปอร์แม่งแจ้งจับเรา
อ๋อไอ้พวกแก๊งชอปเปอร์เหรอมัน
เออ
มีแก๊งชอปเปอร์สองชอปเปอร์อ่ะ
มีมันจำเราได้โอ้โหแม่งแจ้งมาเท่านั้นแหละเดี๋ยวผมรวมแก๊งได้ผมว่าจะเอาแม่งละ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวไปลงแก๊ง เดี๋ยวไปลงแก๊งก็เอาพวกชอปเปอร์เลยเหรอ
เอาดีโอแจ้งทำผมหนักขนาดนี้
อ๋อครับผม
คุณยอมเป็นคุณคุณยอมปะล่ะ
อืม
เป็นคุณคุณจะยอมปะ
โอ้โหไม่ยอมหรอกอย่างนี้ไม่ยอมหรอกถ้าโดนมันแจ้งอะ
ก็มันเห็นผมมันเห็นผมแล้วมันนึกเพราะ ผมขายสูตรผมไงผมมีเทคนิคเนียนไง
อ๋อครับ
ผมแต่งตัวเป็นแก๊งพวกอันนี้ไง
อ๋อแบบเนียนนะนะ
ใช่ผมก็เดินก็ผมไม่มีรถอะให้ผมเอาอะไรหนีอะ
อ๋อ
ผมก็ต้อง เลือกงี้ดิ
ครับผม
โอเค